มันจะมี 3 ปัจจัยหลักนะครับที่เข้ามาในเวลาที่มันใกล้เคียงกันเลยก็ ข้อแรกเลยเนี่ยการที่ทาง Moody เนี่ยเขามีการลดเรตติ้งของอเมริกาลงนะครับแล้วก็ทำให้ตัว bond yield เนี่ยมันปรับตัวพุ่งขึ้น แล้วก็ประกอบกับกระแสเรื่องของ Sell America เข้ามาเนี่ยนะก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีแนวความคิดนะครับหลังจากที่ทางสหรัฐเนี่ยเขามีการใช้นโยบายภาษีตอบโต้เนี่ยก็เริ่มมีการกระจายความเสี่ยงนะฮะออกจากเรื่องของสกุลเงินดอลลาร์เนี่ย ได้เป็นกระแสที่ดังมากขึ้นนะครับตัวกระแสเนี่ยครับมันจะมีผลดีต่อสองสินทรัพย์นะครับก็คือทองคำแล้วก็ Bitcoin นั่นเองนะก็มองว่าเป็นสินทรัพย์ที่เข้ามาลดความเสี่ยงจากการถือครองดอลลาร์ได้นะครับประกอบกับว่าจริงๆแล้ว Bitcoin ครับถ้าเราไปดู พฤติกรรมของเขาในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยพอจะมองนะครับว่าเมื่อไหร่ครับที่ระบบการเงินหรือว่า เรื่องของเงินดอลลาร์มีปัญหาเมื่อไหร่เนี่ย Bitcoin ครับมันจะ perform ได้ดีถ้าเกิดเราจำกันได้ว่าจะมีช่วงหนึ่งนะครับที่ธนาคารประเภทที่เป็น regional bank ของอเมริกาเนี่ยมีปัญหาติดต่อกันนะครับราคา Bitcoin ก็สามารถจะดีดตัวขึ้นมาได้แม้ว่าในช่วงเวลานั้นนะครับตลาดกำลังเป็นภาวะหมีพอดีนะครับก็ตรงนี้เป็นข้อพิสูจน์ข้อหนึ่งนะครับว่า Bitcoin เนี่ยทำหน้าที่นะครับเป็น safe haven ที่อาจจะต่างจากทองคำนะคือทองคำอาจจะดีดบวกได้จากเรื่องของความไม่สงบทางภูมิรัฐศาสตร์เป็นหลักแต่ว่าถ้าเกิดเป็นความไม่สงบหรือว่าความปั่นป่วนของระบบการเงินดั้งเดิมเนี่ย Bitcoin ก็น่าจะเป็นที่พึ่งของนักลงทุนได้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็เป็นธีมนะครับที่ทาง BlackRock คนเสนอขาย Bitcoin ETF รายใหญ่ที่สุดเนี่ยเขาพยายามเสนอกับนักลงทุนมาตลอดนะครับว่าการกระจายความเสี่ยงจากเงินดอลลาร์เนี่ยกับ Bitcoin นะครับก็ถือได้ว่าเป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับอันนี้น่าจะเป็นเหตุผลหลักนะแล้วก็อีก2เหตุผลเนี่ยนะครับก็จะมี บางรัฐนะครับของอเมริกาเนี่ยมีการผ่านกฎหมายสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยก็คือตอนนี้มี2รัฐแล้วนะครับที่ อนุมัติให้สามารถจะเข้าลงทุนใน Bitcoin ใหม่ก็คือเอาเงินของรัฐนะครับไปซื้อ Bitcoin ได้เลยอะไรเงี้ยก็ตรงนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าถ้าเกิดรัฐอื่นๆของอเมริกาครับสามารถจะทยอยผ่านกฎหมายเนี่ยครับออกมาได้เรื่อยๆเนี่ยก็น่าจะเป็นการปูทางไปสู่ที่รัฐบาลกลางนะครับจะซื้อ Bitcoin เนี่ยเข้าไปในกองทุนสำรองเชิงยุทธศาสตร์นะครับที่เป็นของ รัฐบาลกลางจริงๆเลยก็ตรงนี้มันก็ทำให้เกิดมีการแรงซื้อเข้ามาครับแล้วก็อีกประการหนึ่งผมว่าน่าจะเป็นปัจจัยที่จะผลักดันตลาดสินทรัพย์ดิจิตอลในระยะยาวนะครับคือการผ่านกฎหมาย Genius Act นะครับของอเมริกาที่สวเขาก็อนุมัติผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยครับก็จะมีการรับรองให้อเมริกาเนี่ยสามารถจะออก stable coin ได้นะครับการที่อเมริกาเนี่ยสามารถจะออก stable coin ได้อย่างถูกกฎหมายเนี่ยน่าจะเป็นแรงผลักดันสำคัญนะครับที่ทำให้ตลาดคริปโตเนี่ยมันจะสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องในระยะยาวครับ
ค่ะ วันก่อนหน้านั้นเห็นทาง JP Morgan ก็ออกมาบอกว่าสามารถที่จะเปิดให้ลูกค้าซื้อ Bitcoin ลงทุน Bitcoin ผ่านทางสถาบันการเงินของเขาได้แล้วด้วยนะคะ มีผลบวกมีผลอย่างไรกับ Bitcoin แล้วก็ตลาด Cryptocurrency คะคุณนเรศคะ
อันนี้ก็มีผลแน่นอนนะครับ คือมีการไปดูสัดส่วนของผู้ถือหุ้น IBIT นะครับ ที่เป็น ETF ของ ETF Bitcoin ครับของ BlackRock เนี่ย คนที่ถือมากที่สุดเนี่ยคือ Goldman Sachs นะครับ Goldman Sachs เขาชิงนำไปก่อนแล้วนะครับ ที่เปิดให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะลงทุนได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด JP Morgan ที่เป็นธนาคารที่ไซส์ระดับเดียวกันเนี่ยสามารถที่จะให้ลูกค้าลงทุนได้เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะมีผลบวกต่อ ราคา Bitcoin ค่อนข้างแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เม็ดเงินนะครับที่ไหลเข้าใน Bitcoin ETF เนี่ยมันก็คือตอนนี้เป็นบวกมาติดต่อกันเกือบจะ3สัปดาห์แล้วครับ
ค่ะ ทีนี้โมเมนตัมที่ Bitcoin จะไปต่อนะคะ จากการที่ขึ้นมาถึง 110,000 เหรียญแล้วเนี่ย มันจะมีแรงส่งให้ไปได้ไกลกว่านี้อีกมากน้อยแค่ไหนคะคุณนเรศ
นะครับก็ถ้าพูดถึงในช่วงที่เป็นระยะสั้นเนี่ยครับตอนนี้ ตลาดก็น่าจะจับตาอยู่2เรื่องหลักๆนะครับ ก็คือจะมีรัฐอื่นๆในอเมริกาล่าสุดผมดูข่าวเมื่อเช้านี้ก็มีอีกรัฐหนึ่งแล้วนะครับ ที่มีการผ่านกฎหมายบิตคอยน์อะไรเงี้ยก็ผมว่าถ้าเกิดมันมีพัฒนาการแบบนี้มาเรื่อยๆเนี่ยข่าวดีนะครับมาหนุนเรื่อยๆเนี่ยก็ตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยบวกหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้บิตคอยน์เนี่ยสามารถที่จะ ยังมีแรงซื้อเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องนะครับประกอบกับเรื่องของนโยบายการเงินนะครับ ก็ตอนนี้ตลาดก็คาดหวังนะครับว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะมีการผ่อนคลายมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเดือนการประชุมเฟดเดือนมิถุนายนเนี่ยมีเซอร์ไพรส์ก็คือลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่เนี่ยบอกว่าก็จะเป็นการทำให้ตลาดเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามาอีกนะครับ แต่ถ้าไม่ลดดอกเบี้ยนะครับก็ยังคงดอกเบี้ยเหมือนเดิมแต่ว่าไปลด ในครึ่งปีหลัง2ปีตามแผนเดิมเนี่ย ก็ยังเป็นสิ่งที่นักลงทุนสามารถคาดหวังการปรับตัวขึ้นได้ครับในช่วงหลังจากนี้นะครับแต่ถ้าเราพูดถึงในภาพใหญ่เนี่ยผมว่าธีมหลักเลยต้องจับตาเลยครับว่า กระแสของการ sell อเมริกาหรือว่าการลดความเสี่ยงจากการถือครองดอลลาร์เนี่ยมันจะเป็นแรงขับเคลื่อนในภาพในอีกปีหรือ2ปีข้างหน้านี้เลยครับที่จะทำให้ Bitcoin เนี่ยมี การเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ทีนี้ สิ่งที่เป็นการน่าจับตาในช่วงหลังจากนี้นะคะ ก็คือเรื่องของเป้าหมายราคานะคะ นักลงทุนก็น่าจะสนใจอยู่แล้วนะคะ มาถึง 110,000 แล้วจะไปได้อีกไกลแค่ไหนนะคะ เพราะว่าในรอบที่เรียกว่าเป็นภาวะกระทิงหรือว่าเป็น bull cycle นี้นะคะ ก็มีคนออกมาให้เป้าหมายมากมายนะคะ ระดับ 200,000 หรือว่าระดับมากกว่านั้นก็มีนะคะ ถ้าดูโดยตามเชิงพื้นฐาน แล้วก็ด้วยบริบทที่เป็นปัจจัยผลักดันนะคะ มุมมองของคุณนเรศ หรือว่าในวงการเนี่ยมองพีคของรอบนี้ที่ระดับราคาเท่าไหร่คะ
นะครับก็ถ้าเอาไปช่วงสั้นก่อนละกันช่วงสั้นเนี่ยก็น่าจะไปถึงระดับประมาณ120,000 130,000ไม่น่าจะเกินจากนี้นะเพราะว่าดู
ค่ะ
RSI เนี่ยมันค่อนข้างจะแบบค่อนข้างยังค่อนข้างตึงเริ่มมันตึงๆแล้วคือแต่แนวโน้มยัง bullish นะครับคือยังมีแรงส่งแหละที่จะไปถึงแบบ120,000 130,000อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็อาจจะมีการพักตัวนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะไปต่อได้นะครับส่วนถ้าเกิดดูปัจจัยทางเทคนิคอะไรพวกนี้ครับมัน จะประเมินแนวเป้าหมายของรอบนี้ครับน่าจะ200,000มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะแต่ว่าถ้าเรามองในแง่ของปัจจัยพื้นฐานแล้วกันนะครับเพราะว่า ตัวแปรสำคัญเลยเนี่ยคือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่รัฐบาลกลางของอเมริกาเนี่ย เริ่มเข้าซื้อ Bitcoin นะครับเพราะว่าเนี่ยมันจะเป็นแรงผลักดันสำคัญนะครับที่มันจะทำให้ Bitcoin เนี่ยมันสามารถจะมี upside gain ได้มากกว่านี้นะครับถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะขึ้นมาเยอะแล้วแต่ว่าถ้าเกิดลองเปรียบเทียบว่า มันยังมีปัจจัยบวกอื่นที่ยังรออยู่แล้วก็ big shot จริงๆเลยเนี่ยผมยังมองว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลกลางสหรัฐซื้อ Bitcoin ใหม่นะครับไม่ใช่เอาของเดิมมาใช้นะซื้อ Bitcoin ใหม่นะครับเข้ากองทุนสำรองเมื่อไหร่เนี่ยผมว่ามันจะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญนะครับที่ Bitcoin ก็น่าจะมี upside ที่สูงกว่านี้ได้นะครับ
ค่ะกรณีที่ แบงก์หรือว่าคือรัฐบาลอเมริกาจะซื้อ Bitcoin เพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ยนะคะเงื่อนไขมันอยู่ตรงไหนคะคือล่าสุดเนี่ยเห็นเขาผ่านร่างกฎหมายงบประมาณก็ดูเหมือนว่าจะต้องมีการตัดค่าใช้จ่ายหลายส่วนด้วยเหมือนกันค่ะคุณนเรศค่ะ
นะก็ตอนนี้ก่อนหน้านี้มันมีแนวความคิดไงครับว่าจะมีการปรับมูลค่าทองคำใหม่ที่ถือครองมานานอะไรเงี้ยครับเพื่อให้มันมี เรียกว่ามีผลกำไรที่เกิดขึ้นนะครับจากการถือทองคำนะครับเพราะว่า เขาตีมูลค่าทองคำที่ถือมาตั้งแต่แบบหลายสิบปีก่อนเนี่ยคือตอนนั้นทองคำยังราคายังประมาณ100 กว่าดอลอยู่เลยถ้าเกิดเอาเปรียบเทียบมาเป็นมูลค่าปัจจุบันเนี่ยเขาก็มองว่ามันอาจจะมีกำไรที่มัน book เข้ามาในบัญชีแล้วก็เอาไปซื้อใน Bitcoin ได้นะแต่ว่า
ค่ะ
แนวคิดนี้มาดูจะเงียบๆไปนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าจะใช้เงินประชาชนหรือว่าเอาเงินของรัฐเนี่ยไปซื้อเนี่ยคิดว่าจะไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับตรงนี้ก็ต้อง ผมว่าทีมทำงานของทรัมป์เนี่ยกำลังทำงานอยู่ครับว่าจะเอาอะไรเดี๋ยวจะเอาเงินส่วนไหนเนี่ยเข้ามาซื้อนะครับก็ถ้าณตอนนี้ครับยังมองเห็นภาพไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าแต่ละรัฐเนี่ยเขาก็มีเรียกว่าแต่ละรัฐที่มีสถานะทางการเงินที่ดีเนี่ยแล้วก็ผ่านการรับรองจากคนในรัฐแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เขาก็มีศักยภาพเนี่ยที่จะซื้อได้นะแต่ว่าตอนนี้รัฐบาลกลางสหรัฐมีปัญหาหนี้เยอะก็อันนี้ต้องติดตามต่อครับยังไม่เห็นภาพความชัดเจนตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ค่ะมีความเสี่ยงอะไรไหมคะที่นักลงทุนต้องระมัดระวังที่จะเป็นตัวสกัดไม่ให้ Bitcoin ได้ไปต่อค่ะ
นะก็ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องความปั่นป่วนของระบบการเงินแหละเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงที่เหมือนกำลัง reset อะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็ถ้ายิ่งตอนนี้เนี่ย มันก็มีในเรื่องของการเทขายบอนด์สหรัฐใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นจีนหรือชาติในเอเชียเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะเกิดความปั่นป่วนของระบบการเงินแล้วก็มันอาจจะส่งผลต่อราคาในช่วงสั้นนะครับเพราะว่า ถึงแม้ว่า จะนักลงทุนจะถือกระจายความเสี่ยงหนีจากตลาดหุ้นใช่ไหมแต่ว่าเวลาเขาปรับพอร์ตก็น่าจะไปในทิศทางเดียวกันเพราะว่ามันก็ยังมีความเสี่ยงตรงนี้อยู่นะที่ถ้าเกิดตลาดการเงินมีการ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่อย่างเช่นตอนที่เกิดเหตุการณ์ unwind yield carry trade อะไรเงี้ยครับเหตุการณ์มันจะคล้ายๆอย่างนั้นนะครับที่สุดท้ายแล้วตลาดการเงินมันต้อง reset ตัวใหม่สักพักไว้สักพักนึงอะไรเพราะว่าก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับแล้วก็ปัจจัยใหญ่ ถ้าเอาความเสี่ยงใหญ่ที่สุดเนี่ยก็ถึงแม้ว่า ทางหุ้น strategy ครับของ Michael Saylor เนี่ยเขาจะใช้วิธีที่ค่อนข้าง safe นะก็คือระดมทุนก็จริงนะแต่ว่าใช้วิธีการแปลงตัวหนี้ครับมาเป็นหุ้นสามัญของ strategy เนี่ยมันก็ลดความเสี่ยงในเรื่องของการ leverage ไปได้นะแต่ว่าผมยังไม่ทิ้งประเด็นนี้ละกันเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่มันมีการใช้วิศวกรรมการเงินที่มันซับซ้อนมัน ถ้ากันง่ายๆเรียกว่าท่าเยอะเมื่อไหร่เนี่ย
ค่ะ
มันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นเมื่อนั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ต้องจับตาเลยครับ
ค่ะส่วนสกุลอื่นๆนะคะใน ระบบคริปโตเคอเรนซีเนี่ย ไม่ได้มีเพียงแค่ Bitcoin นะคะแต่ว่ายังมีสกุลอื่นๆเราเห็นอันดับ 2 3 4 นะคะที่ผ่านมาเขาก็ดูได้รับความนิยมเช่นเดียวกันนะคะ Ethereum Solana นะคะหรือว่าโปรเจกต์อื่นๆคุณนเรศมองว่าเหรียญอื่นๆเขาจะมีผลงานที่ดีด้วยหรือเปล่านะคะทุกครั้งที่ Bitcoin บวกในจังหวะที่เป็น bull run ภาวะกระทิงเนี่ยเราก็จะเห็นเหรียญอื่นๆที่บวกในระดับที่จริงๆแล้วก็แรงกว่าด้วยซ้ำไปนะคะล่าสุดเนี่ยก็เห็น Ethereum บวกไป 6% Solana บวกประมาณ 7% ขณะที่ Bitcoin นี่บวกได้ 3%
ก็ถ้าเราเจาะจงไปที่ Ethereum ก่อนนะครับจริงๆตอนเนี้ย Ethereum ถือว่า outperform Bitcoin ไปแล้วนะเพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มัน underperform ไปค่อนข้างเยอะครับก็เลยแบบ พอจะมีอะไรพลิกกลับมาได้เนี่ยมันก็เลยอาจจะขึ้นได้แรงกว่า Bitcoin นะตอนนี้เราต้องจับตาเลยครับว่าถ้าตัวกฎหมายstable coin ผ่านคือจริงมันผ่านไปแล้วแหละนะครับ แล้วต้องมันจะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของ Ethereum เลยนะเพราะว่าตอนนี้ ถ้าพูดถึงการใช้งานนะครับการสร้าง stable coin เนี่ย chain Ethereum เนี่ยยังครองสัดส่วนอันดับหนึ่งนะครับที่ 51% นะแล้วก็ถ้าเกิดมีการเติบโตของการ tokenization หรือว่า RWA เมื่อไหร่เนี่ยที่ Ethereum ก็ยังเป็น chain ที่คนนิยมใช้มากที่สุดนะตรงนี้มันจะส่งผลดีต่อ Ethereum อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ปัจจัยสำคัญเลยเนี่ยผมว่าถ้าเกิดกลต.สหรัฐนะครับมีการอนุมัติให้มีการจ่ายการผลตอบแทนนะครับจาก staking ครับให้กับผู้ถือ Ethereum ETF ได้ตรงนี้มันจะเป็นปัจจัยหนุน Ethereum ในภาพใหญ่เลยนะครับส่วนเชนอื่นๆนะผมว่าอาจจะต้องรอ อาจจะต้องรอตรงนี้นิดนึงครับว่ากลตสหรัฐจะรับรองพวก ETF ของเหรียญคริปโตอื่นๆเมื่อไหร่นะเพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นจุดสำคัญนะครับ ที่จะมีเม็ดเงินไหลครับ เข้ามาใน เหรียญที่มันเป็นขนาดเล็กพวกนี้นะครับแต่ผมตอนนี้ผมให้น้ำหนักไปที่Ethereum ก่อนนะครับ เพราะว่า มันจะตรงกับกระแสที่ผมว่าจะเป็น narrative หลักของรอบนี้ครับ คือเรื่องของ stable coin
โอเคนะคะ สุดท้ายค่ะคุณนเรศค่ะ ในช่วงที่ตลาดเกิดภาวะกระทิงแบบนี้นะคะ และยิ่งราคาทำ new high และติด speed แรงขึ้นไปเรื่อยๆ ทั้ง Bitcoin ทั้งคริปโต สกุลตัว top ๆอื่นๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดกระแสที่คนก็จะเข้ามาสนใจลงทุนนะคะ กระแสเรื่องของ fear of missing out นะคะ หรือว่า FOMO มันก็มักจะเกิดขึ้นในช่วงจังหวะแบบนี้แหละนะคะ ซึ่งมันอาจจะต้องระมัดระวังสูงด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าเราก็มีบทเรียนมาจากหลายรอบ bull run ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ให้คำแนะนำนักลงทุนยังไงบ้างคะ
ไม่ต้องรีบครับ คือถึงแม้ว่าจะเห็นโอ้โหมันขึ้นเอาขึ้นเอาแต่พอเวลาลงก็ลงแบบใจหายเหมือนกัน แล้วก็ผมเห็นหลายคนก็เวลาลงมากลับไม่กล้าซื้ออะไรเงี้ยเพราะนั่นคือ จังหวะนี้ถ้าเป็นตลาดช่วงนี้ผมว่าแนวทางดีที่สุดนะคือการซื้อตอนที่ราคามันย่อตัวนะครับ เพราะว่าคือตลาดมันเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็story หนุนนะคือมันยังมีเรื่อยๆนะครับมันยังไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ราคาลงมาในระดับที่ไม่ได้หนักหนาอะไรมากผมว่าก็เป็นจุดทยอยซื้อที่ดีนะครับไม่จำเป็นต้องไปไล่ราคาซื้อนะครับ
ค่ะ